เรื่องผมต่อเอามาจากคนตาย เรื่องเล่าผีที่ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนำมาเล่าไว้ในกลุ่มเรื่องผี เกี่ยวกับประสบการณ์สยองของปิ่น หลานสาวของผู้ใช้ Facebook ท่านนี้ พบเจอเมื่อครั้งไปซื้อมัดผมมาจากร้าน โดยปกติแล้ว การต่อผมจากช่อผมแท้ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด การซื้อขายผมแท้ แม้กระทั่งการไว้ผมยาว เพื่อตั้งใจตัดขายก็เป็นเรื่องทั่วไปสำหรับสาวๆ แต่นั่นต้องเกิดจากความยินยอมของเจ้าของเดิม แน่นอนว่าไม่มีใครนึกอยากจะไปตัดผมจากบนศีรษะของสาวคนใดตามอำเภอใจได้อยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าช่อผมถูกขโมยมาจากศพ นั่นก็อีกเรื่อง ปกติแล้วน้องปิ่นจะไว้ผมยาวแค่เพียงประบ่า เนื่องด้วยน้องกำลังเรียนอยู่ปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยในกทม พร้อมๆกับที่ต้องทำงานส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วย เนื่องจากบิดาผู้เคยเป็นเสาหลักครอบครัวมาด่วนจากไปเมื่อไม่กี่ปีก่อน การเลือกที่จะไม่ไว้ผมยาว มันทำให้ปิ่นคล่องตัวกระจับกระเฉงในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างมากกว่า ซ้ำไม่ต้องมานั่งดูแล นั่งรอเป่าผมให้แห้งเป็นครึ่งครึ่งชั่วโมง งานพาร์ทไทม์ที่ปิ่นทำนั้น เป็นงาน พี อาร์ แนะนำและขายสินค้าในบูธเล็ก ๆ ของห้างสรรพสินค้าหนึ่ง ด้วยความที่ปิ่นมีรูปร่างดี ผิวพรรณขาว หน้าตาน่ารัก พูดจาเก่ง ก็ไม่แปลกที่น้องจะไปได้สวยกับอาชีพนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง น้องได้รับมอบหมายให้ขายสินค้าตัวใหม่ ซึ่งเป็นบูธผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม แม้ว่าผมประบ่าดำขลิบเป็นเงาของปิ่น จะดูเหมาะกับเธอแค่ไหน แต่ด้วยตัวงาน present ถ้าคนขายเข้ากับผลิตภัณฑ์ ย่อมทำให้ผู้บริโภครู้สึกคล้อยตามมากกว่า ไม่ว่าเรื่องนี้จะส่งผลต่อยอดขายจะจริงหรือไม่ ปิ่นก็ได้รับการแนะนำจากผู้จัดการ ให้ไปต่อผมมาอยู่ดี แม้ไม่ได้เป็นการบังคับก็ตาม แต่ในช่วงเวลาที่เธอไม่พร้อมต่อการเสี่ยงต่อการเสียงาน ปิ่นเลยตบปากรับคำไป ในบ่ายๆวันหนึ่งที่ไม่มีคาบเรียน ปิ่นไปเดินหาซื้อของในย่านตลาดการค้าเบ็ดเตล็ด ที่พูดชื่อไปทุกคน โดยเฉพาะแม่ค้ารู้จักเป็นอย่างดี ในทีแรกเธอไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาซื้อทันที จนกระทั่งเดินผ่านร้านขายช่อผม hairpiece เล็กๆ อยู่ร้านหนึ่ง ร้านนี้มีขนาดหนึ่งคูหา แต่มีช่อผมแบบต่างห้อยแขวนให้เลือกอยู่แน่นร้าน ทั้งผมเทียม ผมแท้ หลากหลายราคา ปิ่นใช้มือแหวกเลือกอยู่สักพัก ก็ไปสะดุดตากับเจ้ามัดผมสีดำขลับ ความยาวประมาณ สามสิบ นิ้ว ปิ่นลองยกขึ้นทาบดู คาดว่าเมื่อนำมาต่อแล้ว คงจะได้ผมยาวเลยกลางหลังเธอพอดี เลยสอบถามกับแม่ค้าเจ้าของร้าน น้องตาถึงมากเลยนะ ตัวนี้ผมแท้มาใหม่เลย พี่ว่าเหมาะกับน้อง เท่าที่ดู เอ่อ น้องเหมาหมดหกมัดเลยแล้วกัน ปกติพี่คิด สามพัน บวก แต่อันนี้พี่คิด พันห้าร้อย พอ ปิ่นไม่ได้เอะใจกับความแห้งผักเล็กน้อยในน้ำเสียง เว้นแต่ความรู้สึกที่คะยั้นคะยอขายเกินพอดีเล็กน้อย แต่เธอเองก็เชื่อได้ว่าทำงานค้าขาย การหว่านล้อมลูกค้าเป็นเทคนิคพื้นฐานอยู่แล้ว ในที่สุดเธอก็ซื้อมาในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด หลังเสร็จจากงานพาร์ทไทม์เธอกลับถึงบ้านราวสามทุ่มครึ่ง ปิ่นอาศัยอยู่กับน้าวิภา คุณแม่ของน้อง คืนนี้เธอก็ทักทายแม่อย่างทุกครั้งที่ทำเมื่อกลับบ้าน ก่อนจะปลีกตัวไปอาบน้ำ ในขณะที่น้าวิภาเองก็รู้ว่าน้องมีภาระทั้งเรื่องเรียนและเรื่องงาน เธอจึงเตรียมกับข้าวกับปลาให้ลูกสาวคนเดียวเสมอ สิ่งที่แปลกไปอย่างเดียวในคืนนี้คือคำถามของน้าวิภา หนูเป็นเพื่อนปิ่นเหรอลูก อ้าวอ้าวเข้ามานั่งข้างในก่อนสิ อยู่กินข้าวเย็นด้วยกัน แม่ทำอาหารไว้เยอะเลย ปิ่นนิ่งฟังครู่หนึ่ง ก็ออกพานุ่งกระโจมอก แล้วโผล่หน้าออกมาจากห้องน้ำทักไปหาน้าวิภาผู้เป็นมารดาของตนว่า แม่ เมื่อกี้แม่คุยกับใคร กระทั่งน้าวิภาตัวเล่าให้ปิ่นฟังว่า เมื่อครู่ตอนจะปิดประตู เธอเห็นหญิงสาวผมสั้น ยืนอยู่แถวหน้าห้อง เข้าใจว่าเป็นเพื่อนลูกสาว เลยชวนเข้ามานั่งในบ้าน แต่ปิ่นยืนยันเสียงแข็งว่า เธอมาคนเดียว อย่างไรก็ตามนาวิภาก็ถึกทักไปว่า คงเป็นแขกที่มาเยี่ยมห้องข้างๆ หรือห้องไหนสักห้องในแถวนี้กระมัง ตอนนี้เอง ผู้หญิงคนที่ว่านี้ก็หายไปแล้วด้วย ระหว่างทานข้าวกันที่โต๊ะกลางห้องโถง ปิ่นก็เล่าเรื่องที่ตนซื้อมัดผมมา นาวิภาก็ถามว่าซื้อมาทำไม ปิ่นก็ตอบว่า หนูได้งานขายบูธผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม ที่ทำงานเขาอยากได้คนผมยาว จากนั้นปิ่นก็เดินถือมัดผมทั้งบกมัด ขึ้นทาบกับผมเธอให้นาวิภาดู ประจวบเหมาะกับที่ด้านหลังโต๊ะทานข้าว มีกระจกบานใหญ่แขวนอยู่ บางสิ่งบางอย่างที่สะท้อนบนนั้นทำให้นาวิภาละสายตาชื่นชมลูกสาว ไปมองกระจกด้วยสีหน้าตกใจแวบหนึ่ง ก่อนจะหันหลังควับไปมองรอบๆห้อง แม่ เป็นอะไร นี่มันไม่สวยเหรอ ปเปล่าไม่มีอะไร ว่าแต่นี่ก็ดึกมากแล้ว เดี๋ยวหนูเองก็รีบเข้านอนเถอะ ไม่รู้ว่านาวิภาเห็นอะไร ปิ่นเองก็ไม่ได้ติดใจสงสัย หลังจากนั้นสองแม่ลูกก็พากันเข้านอน กระทั่งปิ่นตื่นมากลางดึก นาฬิกาที่หัวเตียงบอกเวลาตีสอง สาเหตุคงเป็นส้มตำปูปลาร้าเผ็ดมากที่เธอทานเมื่อกลางวันทำให้เกิดปวดท้องขึ้นมากระทันหัน เลยลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ ในระหว่างที่เธอทำธุระอยู่นั่นเอง กระจกเหนืออ่างล้างหน้าในห้องน้ำได้สะท้อนภาพผิดปกติบางอย่าง มันเป็นกลุ่มเส้นสายสีดำขลับ ค่อยๆไต่ตามผนังสีครีมด้านหลังลงมาจากทางบนเพดาน บนเพดาน ก่อนที่เธอจะทันได้นึกคิดอะไร เสียงกระซิบแผ่วเบา แต่ลากยาวแหลมจนกังวานในหูเธอถึงทุกวันนี้ก็ดังขึ้นว่า อยาก ผม ยาว เหรอทำไม มึง งง ไม่ ไว้ เอง งง งง ปิ่นสะดุ้งโหยง รีบวิ่งออกจากห้องน้ำแทบไม่ทัน มองซ้ายมองขวาหาต้นเสียง แล้วตรงกลับไปที่ห้องนอนทันที ถึงเตียงก็โผล่เข้าหานาวิภา แต่กว่าจะรู้ตัวว่านั่นไม่ใช่ผู้เป็นมารดาของตน ก็เผลอกอดไปซะแน่น ร่างที่เมื่อครู่นอนตะแคงหันหน้าไปทางตรงข้ามกับปิ่น บัดนี้ค่อยๆบิดช่วงลำคอขึ้นไปหันกลับมาจ้องปิ่นเขม็งในตาเป็นสีแดงกำปูดโปนราวกับจะกินเลือดกินเนื้อเธอ ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงแหบในลำคอว่า เอา ผม กู ไปทำไม เอาคืนมา สิ้นคำผีทวงของ หัวของผู้หญิงคนนั้นก็กลิ้งหลุนหลุนหลุดออกจากบ่าตกลงไปข้างเตียง ปิ่นที่เห็นทุกเหตุการณ์ทำได้เพียงแต่แผดเสียง กรี๊ดสุดแรง ราวกับลูกแมวที่ถูกปิดประตูตี เธอร้องอยู่สักพักเสียงก็ขาดหายไปในลำคอ บัดนี้ร่างของเธอทิ้งตัวตามแรงโน้มถ่วงลงไปกองบนเตียง ในระหว่างที่เธอหมดสติสัมปชัญญะไป เธอก็ฝัน ในนิมิตปิ่นเห็นภาพบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นภาพบนถนนแห่งหนึ่ง ซึ่งขณะที่หญิงสาวในชุดพนักงานออฟฟิศกำลังข้ามถนนตรงทางม้าลาย แต่จู่ๆก็มีรถจักรยานยนต์จากไหนไม่ทราบ พุ่งเข้ามาชนเธอ ทางม้าลายถูกย้อมด้วยสีแดงชาด ผู้หญิงคนนั้นก็สิ้นลมอีกทันที แล้วภาพก็เลือนหายไป ปรากฏเป็นอีกภาพหนึ่งขึ้นมาแทน ร่างของผู้หญิงคนนั้นนอนอยู่บนเตียงในห้องที่คล้ายกับโรงพยาบาล ระหว่างนั้นก็มีมือใครบางคน ยื่นเข้ามาบรรจงใช้กรรไกรคมกริบตัดผมดำขลับ ห่อนจะนำลงหย่อนลงไปในถุงพลาสติกซิปล็อก แล้วยื่นให้ผู้หญิงอีกคนรับไป ในฝันปิ่นรู้ตัวกำลังมองภาพที่ฉายเป็นเหตุการณ์ราวกับกำลังชมภาพยนตร์ เธอคิดทบทวนสิ่งที่เห็นเมื่อครู่ หรือว่าช่อผมที่เธอเพิ่งได้มาเมื่อช่วงบ่าย จะมีภูมิหลังที่มาที่ไปแบบนี้กันแน่ แต่ยังไม่ทันได้เข้าใจอะไรถ่องแท้ จู่ๆร่างไร้วิญญาณของสาวผมยาว ที่บัดนี้ถูกตัดจนสั้นเสมอหู ลุกพรวดขึ้นมานั่งตรงทำมุมฉากกับเตียง พร้อมๆกับยกแขนขึ้นมาชี้นิ้วไปทางปิ่นที่ยืนดูอยู่ ถูกต้อง นี่เป็นผมของกู ปิ่นสะดุ้งตื่นขึ้นมาบนเตียง เหงื่อการไหลพลักโถมกาย มองไปข้างๆ พบนาวิภายืนมองด้วยความเป็นห่วงอยู่ข้างๆ นาวิภานำสร้อยพระมาห้อยคอลูกสาว พร้อมกล่าวกับเธอว่า แม่ว่าหนูต้องเอาผมไปคืนเขาแล้ว เอาไปฝังที่วัดแล้วจุดธูปบอกเขา ทำไมแม่รู้ล่ะคะ ปิ่นถามผู้เป็นมารดาด้วยสีหน้าระคนสงสัย ก็เมื่อกี้แม่ตกใจที่เห็นหนูร้องโวยวายจนนึกว่าละเมอฝันร้าย แม่เลยลุกจะไปหยิบพระเครื่องกับฝ้ายผูกข้อมือมาคล้องให้หนู จังหวะนั้นก็มีเสียงมาเคาะหน้าห้องเรา แม่ส่องออกทางบานเกล็ด ก็เจอผู้หญิงที่แม่เล่าให้ฟังเมื่อค่ำนั่นแหละ บอกกับแม่ว่าให้หนูเอาผมไปไว้ที่วัด ฝังดินในป่าช้า เขาไม่ได้อนุญาตให้ใครเอาไป มันเป็นของของเขา แล้วแล้วแม่ตอบเขาไปว่ายังไง แม่กำลังจะเอ่ยปากถามต่อ จังหวะนั้นเขาก็เดินลากขาหายไปจากหน้าประตูซะแล้ว สรุปคืนนั้นปิ่นกับแม่ก็ไม่ได้กลับไปนอนที่เตียงอีกเลย กระทั่งรุ่งเช้าก็พากันไปที่วัด บอกพระขอให้ทางวัดช่วยเหลือนำช่อผมดำขลับยาว สามสิบ นิ้ว ลงไปฝังดินในป่าช้า แล้วทำบุญถวายสังฆทานกรวดน้ำให้ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของมัดผมตัวจริง โดยที่สุดก็ไม่ทราบว่า เธอเป็นใครมาจากไหน แต่ก็ดีแล้วที่ปิ่นและนาวิภาไม่ได้เจอเธออีก ส่วนเรื่องผมยาว ปิ่นเลือกที่จะไปซื้อผมจากคนที่เลี้ยงผมไว้ขาย ตัดกันสดๆต่อหน้าไปเลยดีกว่า เรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้